สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องลงมาหน้าจ้ะ น้ำรวดทีบรวดแดนฝนตกแต่เช้าจ้ะ หอดยามมันมากคักๆกะสิบอกเศร้าซาเศร้าซาเทวดาได้เนาะพี่น้อง <laughs> ยามมันบ่มากกะแหงคักแหงแน่ นี่ลวดมาเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างลุยน้ำ พอยังใส่ขับมอเตอร์ไซค์ไปผ่านไปก่อน เกือบบูดก็บ่ได้ใส่มาพาป้าตีนลุยน้ำใส่เกือบอีแต้มาพี่น้อง มาสิไปเบิ่งคันแท้อยู่หน้าคันแท้ขอเสียเบิดแล้วบ่จัก <laughs> พี่มีปลาบ่พี่น้องนั่น คืออีหยังล่ะนะ ปลาแล้วเนาะจ้ะเนาะมันมาน้ำน้ำ หน้าไอ้หอยเพิ่นดำบ่ทันแล้วอยู่จ้ะนี่ มืดมาอีกแล้วทางนะ พอยายใส่แล้วไปยืนถ่าอยู่ฟังนะ ทางเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นคลองน้ำเด้อ น้ำผ่านมาจ้ะ โอ้น้ำไหลแห้งขนาด เอาหมองมาใส่ได้กินปลาหย่อนได้นี่พี่น้องนี่ อยากให้มาคักหลาย <laughs> ได้มาก็มาโพด เมื่อเช้าตื่นขึ้นตกตั้งแต่ ได้ละแต่หกโมงเช้าบ่ฮอดสิบโมงจังเช้าพี่น้องเลยพากันออกมาหน้า โอ้ยถ้ามีหม้องมีอีหยังล่ะ ยกคือเพิ่นนั่นได้เด้นี่ ได้ปลาไปอู้ได้นี่พี่น้องเห็นปลาบ่อนอยู่นี่ ทางไปหน้าข่อยเด้อพี่น้องนี่ <laughs> น้ำท่วมแล้ว พอยายใส่กะขี่รถกลับมาหาข่อยบ่นี่ คือทางไปบ่ได้บ่ทางขาดแล้วบ่ <laughs> ไปบ่ได้กลับมาหาเมียบ่ <laughs> พวกนี้ปลา เอาหม่องมาลัดเอาปลาในแถวนี้ ปลามันลอย พี่อีกฟองหนึ่งลงน้ำลงนี่พี่น้อง โอ้ยน่ะขอยเหยียบปลาดืดๆโลด <laughs> เหยียบปลาไหม แม่นละเนาะ
เหยียบอีโต
บ้าบ่เหยียบขี้ต้มกับสิหูจ้ะ <laughs> ไปได้บ่ละเฮา
ได้
โอ้ยไปตาหยังมาลาดเอาปลาเถอะ
ปลามันสิมาแต่ไส
มีอยู่ พูด ดีกับมี
มันแล่นกระจายกระจาย
แลน มันออกจากซ่าแล้วเนาะ
แยงศึกษาไป
<laughs> มันก็งามพี่น้อง ปลามัน พาเบิ่งรีวิวทางเส้นทางไปนาข่อย ให้ข้าวโพดก็น้ำท่วมแล้ว
หลายอย่าง
ให้ข้าวโพดน้องเดือน ตัดยางถิ่มปลูกข้าวโพด
นี่มัน เป่ง เป่งนี่ออก
เออเป้งหนีออกก็ได้เนาะ
กลางหนัก
มันก็งามงามพี่น้องให้มันคนก็ยังเฮ็ดหลายอยู่ น้ำหมองว่างๆเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็พากันปลูกมัน ขนาดว่าบ่มีราคาแต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังนะจ๊ะ โอ้หน่อไม้หน่อใหญ่ดีแท้ ทางก็โหดแน่อยู่พี่น้อง พู้นนาแม่ต้อยอยู่ไกลๆ โอ้ยน้ำเต็มคันแท่นาละไผก็ได้
เรื่องนี้ออกว่า
โอ้ทางนี้ก็ลวดพอทางนี้พี่น้อง โอ้ นี่ ตัวนี้นาแม่แสน
อืมอืม
<laughs> อย่าวิ่งเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็ลวดทาง โอ้เพิ่นเตรียมกามาดำนา
มัน
หน้าหมอตอ
เบิดแล้ว
ตัวนี้แต่เก่าก็เป็นหน้างานหน้าเด้อพี่น้องปลามันนี่เพิ่นก็ม้างออก เฮ็ดให้ เขาหน้าอ้ายเพิ่นตัดแล้ว ปงไม้ไว้ขนาดเลย
เอ้ยท่วมแล้ว
ท่วมแล้ว <laughs>
ต้องไปปิ้งออกอีก
เออ ฮอดแล้วนาข้อยพี่น้อง <laughs> โอ้
ไปปิ้งออก อืม
ไปยังใส่แล้วมาตัดออก เดี๋ยวสิพาไปเบิง ไปเบิงน้ำลีก่อน ลวดแล้วบ่ บ่ เฮ็ดปวกพ่นนี่บ่ทันออกบ่นอ ปกติออกเลยเด้ เฮ็ดพี่เบื่อตัวนี้ มันเป็นเฮ็ดปวก อ้าวลูกเป้าได้จับปลาลีแล้วตัวนั้น ลูกเป้า ได้อยู่บ่
ปลาลูกคอก
โอ้ปลาลูกคอก โอ้มันลวดแล้วเนาะ มันบ่มีปลาคือว่าล่ะ เอาซ่อนตักออกไปปล่อยบ่ เอ๊ะเอาไปเลี้ยงมันสิใหญ่บ่ลุงเป่านี่
ก็ไม่ใช่เป็นไง
บ่แล้วอยู่บ่เฮือนข่อยแหม ข่อยสิซื้อเอา <laughs> เอาเอาไว้ข่อยเด้อลุงเป่าเด้อ ข่อยสิลองเลี้ยงเบิ่ง อืมมันลวดขึ้นหลายอยู่ตัวนั่น วิธีเอาปลาลูกคอก โอ้เอาปลาลีกะลงไปในลีเลยแนวนั้นเนาะ วิธีเอาปลากะลงไปในลีเลยเนาะ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้ทางใต้มันแข็งแรงเด้อพี่น้อง เอาช้อนตักเอาตักเอา ปีนี้มันแล้งถ้าบ่แล้งก็สิได้กินปลาหลายอยู่พี่น้อง ได้ปลาแดกญ้อนพุ่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวนำเราจัก หน่อยไปเลี้ยงเบิ่งพี่น้อง บ่อว่างๆบ่อผายางเทื่อมันใหญ่ เอาคักปานใดเนาะน้ำบัดนี้เนาะ น้ำมาคักขนาดเลย หลอดท่อหลอดไต่ทางมาเด้อพี่น้องนี่ ที่อยู่ฟังนี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวสิพาไปจอบเบิ่งอันบ่จอบดอกพี่น้องโพ่นอยู่หน้าเจ้าของนั่นล่ะ ปีกายได้เก็บเห็ดปวกแดงอยู่ นี่งั้นหน้าเรา หน้าแดนเดียวกันคุณป้าข้าวข่อย เราก็ตัดคือกัน บ่อยากใส่อันนี้พี่น้อง บ่อยากใส่สารเคมี เดี๋ยวนี้เฮ็ดนาแต่กี้ได้ยินเขาว่า ต้องฉีดยาคุมหญ้าหน้าหว่าน เดี๋ยวนี้หญ้าเกิดขึ้นมาโลดแล้วว่าพ่อใหญ่เป่าแล้วว่า ว่าแต่มีน้ำมาขังตัดเลยพี่น้อง ขึ้นมาเสมอลิบหญ้าบ่ทันเข้าบาดนี้ น้ำรวดมาโอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้อง เขาก็งาม เดี๋ยวไปเบิ่งหน้า ข้างหน้าเจ้าของ ว่าแม่นเห็ดปวก เห็ดผีเบื่อ มันกำลังลงบ่ลุงเป้ากำลังลงบ่ปลา ปลากำลังลงบ่นี่ โอ้ ลงก็ลงมีแต่ปลาลูกคอก ในสาอันละพี่น้อง เสียงห้องดอง มันแต่เห็ดปวก น่าสิเป็นเห็ดปวกให้แน่ก็บ่สิพาพี่น้องเฮาเก็บ ไปลงไปเบิ่งหน้าเจ้าของกันพ่อใหญ่ใส่เราไปเป่งน้ำ กระแทกขาดเบิดแล้วบ่จัก ปาดทั่ว ลมแต่เนาะ เกือบบูดก็ลงเอามาพี่น้อง สาตีนเป่าไปเลย ไม้ไผ่น้อยก็ติดแล้วจะเอามาปลูก ที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ชีวิตชาวนา ชาวนาสมัยใหม่บ่ได้ ลำบากปานใดคือคือแต่กี้นะจ๊ะ แต่ว่าต้นทุนก็สูงอยู่ เวลาเกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยวพี่น้อง เวลาหอนยามดำก็ว่านเอามือเดียวบ่ได้ดำคือแต่กี้ดอก นี่น้ำรวดมาแล้ว ทางนี้ก็ได้ นี่พ่อใหญ่ใส่แล้วมาตัดเดจักมือสองมือนึงได้จ้ะนี่ ขึ้นงามแล้วเสมอ ขาดอยู่บ่ ขั้นแท้ขาดอยู่บ่ เป่งน้ำออกพี่น้อง ตัดเขาแล้วต้องเป่งน้ำออก <laughs> น้ำท่วมเขา เขาเน่าตาย ค่ะขายมันกะพอได้กินได้ใช้อยู่ดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดเกษตรเสริมไปนำจ้ะ ก็บ่ปะทางอาชีพค้าขาย เพราะว่าลูกก็ต้องเรียนอยู่ ถ้าปะถิ้มแล้วมาอยู่นาเลยมันก็ มันยังมีภาระใช้จ่ายอยู่นะจ๊ะ ก็สำหรับผู้ที่มีงานประจำก็เฮ็ดงานต่อไปก่อนวันเสาร์อาทิตย์เราก็ มาเฮ็ดเอาเนาะ บ่อยากให้ปะงานประจำถิ้มจ้ะเพราะว่าแรกๆมันสิยังบ่ทันมีรายได้ คือสวนทางนั้น นาข้อย ว่าคิดว่าห้าปีสิหวังผลจ้ะสำหรับ ที่เฮ็ดไว้ อีกห้าปีพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิออกมาอยู่ทุ่งนา เพื่อได้ขายบักพร้าวพอได้ใช้เนาะ <laughs> ความฝัน ปีกายนี่แม่นน้ำมาท่วมพายุ หว่านแล้ว พายุมามาท่วมก็บ่ได้เข้าเต็มที่ดอกจ้ะ ปีนี้ผัด แล้งเจอแล้ง หญ้ากับข้าวส่ำกันเลย กำลังเพิ่งได้มาตัดจ้ะนี่ ถ้าบ่มีน้ำขังก็ตัดบ่ได้เด้อพี่น้อง สำหรับหน้าน้ำนี่คือ ใช้วิธีตัดเอา ของลุงเป่าวังหันที่เรายามลีวังหันเราเบิดน้ำมัน สองลิตรกว่าจ้ะในการตัด ง่ายแห้งแล้ววะ ตัดแล้วก็อัดน้ำใส่ งานหน้าข่อย มีหกงานพี่น้อง มีแต่พ่อใหญ่ชัยละมาเฮ็ด ปีนี้คือสิบ่มีปลาขอนดอกคือพี่น้องปีกายได้พามาเอาอยู่ มันแล้งหลายน้ำห้วยน้ำสระก็ บกเบิด
แล้วนี่บ่มี อะไรวิ่ง มีแต่ริมทาง ต้องเปล่งออกก่อน
งานนี้ มันโน่นโน่นเนาะ
ต้องเอาน้ำออกก่อน แต่เขาสิตัด
เปล่งน้ำออกพี่น้อง
กำลังตัด กำลังตัด
ตัดได้จักมือก่อนนี่หน้าเฮานี่
อืม
สองมือเท่านั้นบ่
อืม
ฝนใหญ่ก็มาต้องเป่งน้ำออกพี่น้อง เป่งให้มันเหลือเพียงใด บ่ให้มันท่วมต้นเขาเนาะ
มัน ถ่วมมันสิถ่วมหลายหมู่มันก็ตาย
อืม
มันสดนี่ก็
โอ้ยเห็นน้ำแล้วก็ม่วน ตะกี้งุ่มบักฮ้อยก็ตายแล้วน้ำ ขอบงานหน้าคันแทน ไปตก ยังบ่งกระดึบกระดึบกระดึบ เฮ็ดหน้านี่ยากบ่พะยะไส สัมผัสก่อนสำหรับ
บ่ บ่เฮ็ด
อาชีพเจ๊กเปลี่ยนมาเฮ็ดหน้า
เฮ็ดมื้อเดียวก็แล้ว
เฮ็ดมือเดียวก็แล้ว <laughs> มาวานกับมือเดียวบ่
มื้อเดียว บ่พอมื้อซ้ำ
มาเกี่ยวกับมือเดียว
เมื่อวาน
หน้าสามไร่
สองชั่วโมงก็แล้ว
อืม เฮาต้องเฮ็ดหยังแหน่ต้องคอยมาเบิ่งน้ำแนวนี้บ่
แม่น
อืม บ่แม่นว่า ยากคือง่ายง่ายคือยากจ้ะต้องมีเวลามาดูแลนำ
มันแล้งมันบ่เกิดตายหลาย ข้าวเลยห่างๆนี่
อืม ส่ำนี่ก็พอกินแล้วล่ะงานเฮา
อันนี้ออกทาง
พี่กายเด้จักสอบหึ
ใจนี่ใจรถดำเลย
โอ้เทจานรถดำเลยพี่น้อง พี่กายขายได้หมื่นห้า จงไว้กินสิบกระสอบสิบห้ากระสอบใส่ข้าวเจ้าเบิด ปีนี้ใส่ข้าวเหนียวเบิด บรรยากาศโดยรอบ ปีนี้บ่ได้ขายข้าวดอกพี่น้อง เฮ็ดข้าวไว้กิน เฮ็ดข้าวไว้กินปีเว้นปี คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่จะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งน้ำมาอัดน้ำใส่เขาน้ำลวด งั้นหน้าน้ำลวดทางละฝนมาแห้งแต่เช้า คลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปอัปเดตสวนเจ้าของจ้ะมาหน้าแล้วไปเบิ่งทางนั้นน้ำท่วมน้ำลวดคือกันบ่ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะคลิปนี้ สวัสดีจ้ะ